กลับไปที่คำถามที่เบสิกมากหลายคนจะต้องถามคำถามนี้เวลาทำธุรกิจก็คือว่าทำไมลูกค้าต้องซื้อของจากเรา เขาก็มีทางเลือกอื่นเยอะแยะเต็มหมดทำไม มันเป็นคำถามเริ่มต้นที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะพามาสู่สิ่งที่เราเรียกว่า brand positioning ถ้าเกิดว่าเราทำโดยไม่มี brand positioning เลยเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การตลาดที่สื่อสารออกไปเนี่ยมีความสเปะสปะ ผมเคยทำแบบนี้อยู่ แล้วก็แล้วก็ไม่ดีเลย mission ของเราคืออะไร คุณค่าของเราคืออะไรนะครับ อะไรที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นในตลาดนะฮะ กลุ่มเป้าหมายของเราคือใครคำถามพวกนี้เบสิกมากเลยนะ แต่ต้องตอบให้ได้ก่อน คอนเซปต์เรื่อง brand เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนจากความหวือหวาในตอนที่เราเคยพูดกันเมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มาเป็นความเชื่อมั่นแล้วก็ความสัมพันธ์ระยะยาวนะฮะ ผมว่ายังไงอันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน มันคือ trust อะมันคือความเชื่อมั่นอะ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันก่อนมีคน request มานะครับบอกว่าเออเนี่ย ไม่เห็นได้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการการทำพวกแบบ brand branding อะไรอย่างเงี้ยมานานมากแล้วนะฮะก็เลยอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะตอนหลังนี้ไปทำเรื่องอื่นจะเยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าเออจริงๆนะผมก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้มาพอสมควรนะก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องของ branding กันสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีเรื่องของ brand หลาย brand ที่ผมคิดว่าอยากจะหยิบยกขึ้นมานะครับ กลับไปที่คำถามที่เบสิกมากหลายคนจะต้องถามคำถามนี้เวลาทำธุรกิจก็คือว่า เออทำไมลูกค้าต้องซื้อของจากเรา หรือทำไมต้องมาลูกค้าต้องมาใช้บริการเรานะเพราะว่าแน่นอนว่าของที่เราทำเนี่ยนะนอกจากมันมีที่เดียวในโลกที่ทำเนี่ยนะเขาก็มีทางเลือกอื่นเยอะแยะเต็มหมดทำไมนะครับทำไม ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยเคยถามคำถามนี้กับตัวเองนะฮะมันเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะผมคิดว่านะเป็นคำถามเริ่มต้นที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะพามาสู่สิ่งที่เราเรียกว่า brand positioning นะครับ brand positioning คืออะไรนะฮะ brand positioning เนี่ยแปลตามแบบนิยามของปรมาจารย์อย่างฟิลิปคอตเลอร์เนี่ยก็จะบอกว่ามันคือ the act of designing the company's or the brand offering an image to occupy a distinctive place in mind of the target market ก็คือแปลมาจากไทยคือว่าการออกแบบข้อเสนอหรือภาพลักษณ์ของธุรกิจเพื่อที่จะยึดครองตำแหน่งที่พิเศษในและแตกต่างในใจของเป้าหมายหรือว่าในสมองก็ได้นะครับง่ายๆก็คือว่าเราต้องระบุออกมาว่าเราคือใครทำเพื่ออะไรเราทำเรื่องนี้เพื่ออะไรนะแล้วมันมีความพิเศษยังไง ถ้าเกิดว่าเราทำโดยไม่มี brand positioning เลยเนี่ยนะครับมันจะทำให้การตลาดที่สื่อสารออกไปเนี่ยมีความสเปะสปะ ผมเคยทำแบบนี้อยู่แล้วก็แล้วก็ไม่ดีเลยนะฮะ เพราะมันจะพูดกับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มหนึ่งทีหนึ่งพูดกับเป้าหมายกลุ่มหนึ่งก็จะงงๆไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ brand positioning นะครับไม่เท่ากับ marketing tactics นะฮะ marketing tactics คือลูกเล่นที่เราทำหนังโฆษณาอะไรพวกนี้แต่ว่า brand positioning เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลัง message ทุกอย่างเลย สมมติว่าทำเครื่องสำอางเนี่ย packaging ก็เป็น brand positioning อย่างหนึ่งนะครับที่ขายก็เป็น brand positioning ราคาอะไรพวกนี้ทุกอย่างเลยรวมไปถึงงานที่เราเรียกว่าโฆษณาด้วยต่างๆนานา นะครับ brand positioning เนี่ยนะครับจะสร้างความแตกต่างของเรากับคู่แข่งได้นะฮะคือเขาเห็นปุ๊บเขาจะรู้เอ้ย อันนี้มันเป็นยังไงนะครับสองช่วยให้เรากำหนดกลุ่มเป้าหมายได้ เพราะว่าธุรกิจในยุคนี้เนี่ยแทบไม่มีธุรกิจอะไรเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า ที่ขายของได้ทุกคนนอกจากคือธุรกิจที่ผูกขาดเท่านั้นนะแต่ธุรกิจส่วนใหญ่มันต้องมี target อะว่าลูกคุณอยากขายลูกค้ากลุ่มไหนนั่นหมายความว่าจะต้องมีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่ใช่ลูกค้าคุณด้วย เอ่อ positioning ที่ชัดเจนจะช่วยให้เรากำหนดแนวทางการตลาดแล้วก็การสื่อสารได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ อันที่สี่ช่วยเรากำหนดแนวทางการตั้งราคาสินค้าด้วย การตั้งราคาสินค้าน่าสนใจนะฮะคือเวลาเราคิดตั้งราคาเนี่ยเราคิดยังไง เราคิดจากต้นทุนเราใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วบางทีต้นทุนเราอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเยอะขนาดนั้น ในแง่มุมของราคาที่พูดอย่างนี้หมายความว่า ราคาสินค้ามันเป็นอะไรที่มีความ ใช้คำว่าซับซ้อนมากๆนะฮะแต่ว่าตัวที่จะทำให้มันซับซ้อนน้อยลงเนี่ยก็คือตัว brand positioning นี่แหละนะครับ ข้อที่ห้าคือการสร้าง loyalty นะฮะ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้คนจะมี loyal กับแบรนด์น้อยลงก็จริง แต่ว่ายังไงก็ต้องทำอยู่ดีเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถที่จะแข่งขันด้วยคุณค่ามากกว่ามิติด้านราคาเพียงมิติเดียว คือราคามันเกี่ยวข้องอยู่แล้วแหละนะฮะเราอยู่บนโลกที่แลกเปลี่ยนของกันด้วยเงิน แต่ว่าทำยังไงให้มันมีมิติด้านคุณค่าเข้าไปในนั้นด้วยนะครับ คำถามคือเราจะประเมินหรือว่าเริ่มหา brand positioning เนี่ยได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราเริ่มประเมินก่อนนะฮะเราสมมุติว่าเรามีของอยู่แล้วเนี่ยเราก็บอกว่าเอ๊ะสินค้าหรือบริการเนี่ยของเราเนี่ยมันเหมือนหรือว่าแตกต่าง จากคนอื่นยังไง นะครับ mission ของเราคืออะไร คุณค่าของเราคืออะไร นะครับอะไรที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นในตลาดนะฮะกลุ่มเป้าหมายของเราคือใครคำถามพวกนี้เบสิกมากเลยนะ แต่ต้องตอบให้ได้ก่อนนะฮะก่อนจะเริ่มทำอะไรเลยนะครับ อันที่สองนะครับถ้าอยากทำนะอันนี้ผมคิดว่าเป็นเครื่องมือที่ดีนะฮะเขาเรียกว่า brand essence chart ไป search Google ดูได้นะฮะ brand essence chart เนี่ยนะครับคือเขาจะเขาจะให้เราพยายามกรอกลงไปในแผนภูมิอันหนึ่งนะครับว่า อันที่หนึ่งเนี่ย attributes หรือว่าฟีเจอร์ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง อันที่สองนะฮะ สิ่งที่ลูกค้าได้จากจากฟีเจอร์นั้นคืออะไรบ้าง อันที่สามบุคลิกของแบรนด์เราเป็นยังไง นะครับ อันที่สี่นะครับแบรนด์มีการสนับสนุนจากเรื่องอะไรไหม เช่น มีประวัติอันยาวนานมาจากประเทศที่ มีชื่อเสียงทางด้านนี้ยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าแบรนด์แฟชั่นจากอิตาลีอย่างเงี้ยก็จะ ก็จะมีแรงสนับสนุนหรือรถยนต์ราคา luxury จากเยอรมันแบบนี้ก็จะมีแรงสนับสนุนเพราะว่าเขามีประเทศเขามีประวัติหรือแชมเปญจากฝรั่งเศสแชมเปญมาจากที่อื่นไม่ได้ต้องมาจากฝรั่งเศสเท่านั้นไวน์ จากฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้เนี่ยมันช่วยนะฮะให้ ให้ เราเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆกับมีมี support นะฮะผลงานวิจัยที่รองรับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพวกนี้รีวิวจากลูกค้าก็ได้นะฮะพวกนี้ก็เกี่ยวทั้งหมดเลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่า จากที่ทำมาเนี่ยมองเห็นว่ากลุ่มลูกค้าที่เราคาดหวังเป็นยังไงนะครับแล้วอีกอันสุดท้ายคือลูกค้ารู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นหรือมีปฏิสัมพันธ์กับ brand เรานี่คือหกมิติของ Brand Essence Chart นะฮะ ต่อมาก็ต้องระบุคู่แข่งด้วยนะครับคือการจะทำธุรกิจโดยไม่ไม่รู้จักคู่แข่งเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบไม่ระมัดระวังเท่าที่ควรก็ต้องดูคู่แข่งนะครับดูคู่แข่งเนี่ยสำรวจได้หลายทางด้วยกันแต่ผมยกมาสักสามเรื่องแล้วกันอันที่หนึ่งคือทำ market research หรือว่าการสำรวจตลาดนะฮะอันนี้สามารถทำได้จากแค่ลงไปสำรวจในพื้นที่เฉยๆซึ่งเป็นอันที่น้อยที่สุดจนถึงกระทั่งการไปพูดคุยกับผู้คนถึง brand คู่แข่งของเราว่าเขารู้สึกไงกับ brand เหล่านี้มีอะไรที่เขาชอบมีอะไรที่เขาไม่ชอบบ้างและพื้นที่หรือว่าตรงจุดไหนที่เราพอจะไปเหมือนกับหาช่องทางต่อได้บ้างนะครับ อันที่สองนะครับก็อาจจะไปทำ social media research ก็ได้นะฮะอันนี้ก็คือ คือหลายคน รู้สึกว่าข้อมูลในโซเชียลมีเดียมันมีเยอะนะฮะสามารถเอามาทำเป็นข้อมูลที่เอาไปตัดสินใจต่อได้ซึ่งก็ก็จริงมันมีเยอะจริงๆนะครับก็ถ้ามีเครื่องมือในการหานะครับ ต่างๆเนี่ยเช่นจริงๆไม่ต้องเป็นเครื่องมือเลยซับซ้อนหรอกคุณแค่เข้าไปใน Facebook Group บางอันที่มันแบบ peak ๆนะคุณได้ข้อมูลเยอะมากแล้วนะฮะอันสุดท้ายเขาเรียกว่า competitor research นะฮะนี่คือลงลึกเลยใน detail เลยว่าคู่แข่งของเราเนี่ย เป็นยังไงขายของราคาเท่าไหร่สินค้าเป็นยังไงจุดอ่อนจุดแข็งเป็นยังไง marketing campaign effort ของเขาเป็นยังไงนะ positioning เป็นยังไงอันนี้นี่เหมาะมากเลยถ้าเกิดว่า brand เราเนี่ยมีคู่แข่งที่เห็นชัดๆนะครับก็คืออาจจะสมมติยกตัวอย่างเครื่องสำอางเนี่ยเห็นชัดนะฮะเดินเข้าไปปุ๊บคู่แข่งเราคือใครเอาก็คนที่อยู่ข้างๆเรานั่นแหละที่ขายของราคาใกล้ๆเราเนี่ยนะฮะของขายของคล้ายๆกันก็เรียกว่าเป็นคู่แข่งแล้วก็มาศึกษาเรื่องพวกนี้จากเขาดูว่าเขาทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ ข้อที่สี่ก็คือว่าระบุคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์ของเราออกมานะฮะ เมื่อเราได้ประเมินคนอื่นไปแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะกลับมาประเมินตัวเองบ้างนะครับว่าเรามีจุดเด่นหรือว่าข้อพิเศษอะไรที่ทำให้เราแตกต่างจากคู่แข่งในตลาดอื่นๆซึ่งอันนี้ต้องทำอย่างเป็นธรรมนะเป็นธรรมในที่นี้หมายถึงว่าอย่าอย่าลำเอียงเข้าข้างตัวเอง นะครับแล้วก็อย่าไปกดตัวเองจนเกินไปนะคือคำว่าเป็นธรรมนะฮะ อย่างที่เราถามไปตอนแรกนะว่าทำไมลูกค้าต้องซื้อสินค้าจากเราด้วยนะครับในเมื่อคนอื่นเขาก็ทำสินค้าเหมือนกันราคาพอๆกันคุณภาพพอๆกันสมมตินะครับ สิ่งนี้จะเป็นตัวตอบคำถาม ถ้าเราตอบได้นะฮะเราก็จะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยอะไรคือสิ่งที่มันพิเศษจริงๆจะไปจัดการตรงนั้นนะครับ ข้อที่ห้านะครับสร้าง brand positioning statement นะฮะ คือเวลาสร้าง brand statement เนี่ยลองถามคำถามพวกนี้ดูก็ได้กลุ่มเป้าหมายคือใครสินค้าอยู่ในประเภทไหนข้อดีที่สุด ของสินค้าและบริการของเราคืออะไร แล้วก็หลักฐานของข้อดีนั้นคืออะไรนะครับ ดูอย่าง Amazon นะฮะ Amazon เนี่ยเขาจะบอกว่า our vision is to be the earth's most customer centric company to build a place where people can come to find and discover anything they might want to buy online นะฮะ ก็นี่แหละอย่างที่อย่างที่เขาบอกก็คือเขาเขาจะเป็นที่ที่ customer centric ที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย Amazon เองเขาก็จะมีพวกการเช็คเอาท์ปุ่มต่างๆ ที่เขาทดลอง มากจนเรียกว่ามีทำให้ user experience ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ และทุกวันนี้เขาก็ยังปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับผมเคยทราบมาว่า Amazon เนี่ยเขา test ทุกอย่างจริงๆแล้วเขาก็พบว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันช่วยหรือว่าส่งผลกระทบต่อยอดขายอย่างมาก เช่น ปุ่ม ต่างๆ ที่เวลาไปซื้อของใน Amazon นะฮะเขาก็เคยย้ายปุ่มไปนู่นไปนี่แล้วก็พบว่าเฮ้ยบางปุ่มย้ายไปนี่เสียเงินเป็นสิบล้านเหรียญเลยนะฮะแค่ย้ายปุ่มนะไม่ได้เปลี่ยนฟีเจอร์นะย้ายที่ที่มันอยู่ในหน้าจอเนี่ยนะฮะ การแข่งขันในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็มีวิธีการแข่งขันหลายแบบ อันแรกเราเรียกว่า price based positioning นะฮะก็คือเล่นราคาว่างั้นเถอะ อีกอันนึงเรียกว่า quality based positioning อันนี้อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของราคามากนัก แต่เน้นเรื่องคุณภาพนะฮะซึ่งทั้งสองแบบก็มีบางทีก็เป็นทั้งคู่เลยก็มีนะมารวมๆกันก็มีทั้งสองแบบก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแล้วอาจจะไม่ได้ต้องเลือกอันใดอันหนึ่งเท่านั้นเองเพียงแต่ว่านี่มันเป็นสิ่งที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ ทีนี้อยากชวนคุยถึงเรื่องของ premium brand บ้างนะฮะ premium brand หรือว่า premium brand position คืออะไรนะฮะ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่คำว่า premium ไม่ได้หมายถึงหรูหราเลยอะไรแบบนี้นะมันอาจจะเป็นว่าเฮ้ยลูกค้าเชื่อใจมากกว่า brand นี้อย่างนี้ก็พรีเมียมในมุมของความเชื่อใจก็เป็นพรีเมียมอย่างหนึ่ง ครับ พรีเมียมแบรนด์เนี่ยก็คือว่าลูกค้าเนี่ยยอมจะแลกเปลี่ยน เงินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยให้ได้ประสบการณ์หรือคุณค่าทางใจที่มากกว่า นะฮะ ทำให้ราคาเป็นปัจจัยรองนะครับพูดง่ายๆคือว่าคนที่ทำพรีเมียมแบรนด์ได้หรือว่า premium position ได้เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่มากกว่าก็คือ margin นะครับซึ่งเป็นของที่เราพยายามจะเสาะหามากๆขอเน้นอีกครั้งว่าพรีเมียมแบรนด์ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของแพงอะไรโอเวอร์เสมอไปบางทีของทั่วๆไปนี่แหละที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ไม่มันคุ้มค่าอย่างเงี้ยก็สามารถทำเป็นพรีเมียมได้ข้อดีของ premium position ก็คือว่ายกระดับภาพลักษณ์ของสินค้าและบริการในระยะยาวนะครับทำให้มี brand loyalty คนอยากกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็การแข่งขันจะสูงน้อยกว่าอันอื่นเรายกตัวอย่างก็ได้ผงซักฟอกก็มีพรีเมียมแบรนด์นะฮะที่เขาเขาเป็นเจ้าตลาดแต่เขาไม่ต้องเขาก็ไม่ต้องแข่งราคาคนอื่นดุเดือดเท่าถ้าไปดูโปรโมชั่นอะไรก็จะไม่ดุเดือดเท่ากับแบรนด์อื่นเพราะว่าเขามีคนที่ให้ราคาบวกไปเรียบร้อยละกับความเป็นพรีเมียมเป็นต้นนะครับ ถ้าเราอยากจะทำไอ้ premium positioning เนี่ยนะฮะอันที่หนึ่งต้องโฟกัสกับลูกค้ามากๆแล้วก็โฟกัสที่ลูกค้าเก่าด้วยนะฮะลูกค้าเก่าเนี่ยเป็นที่ที่หลายคนลืมไปนะเพราะว่า เราเราสังเกตดูสิหลายธุรกิจเนี่ยเอาเงินไปหาลูกค้าใหม่หมดเลย นะฮะลูกค้าเก่าไม่ค่อยมีใครสนใจจริงๆลูกค้าเก่าเนี่ยนะฮะเป็นคนที่กลับมาซื้อของเยอะมากนะครับเยอะบางทีเยอะกว่าลูกค้าใหม่ด้วยแล้วก็ใช้เงินที่จะดูแลเขาเนี่ยน้อยกว่าการไปหาลูกค้าใหม่มานะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับลูกค้าที่ต้องบอกว่ามีการใช้อารมณ์เข้ามาในการร่วมซื้อของด้วย ในที่นี้ไม่ใช่อารมณ์ดีอารมณ์เสียแต่ว่ามันเป็น emotional buy นะฮะเวลาเราซื้อบ้านอย่างเงี้ยเราไม่ได้ดูแบบว่าบ้านแบบ จะต้องคุ้มอะไรทุกเม็ดเอ่อมีของกี่ชิ้นเท่าไหร่เท่าไหร่บางทีมันเป็นความรู้สึกนะฮะ อันที่สามลูกค้าซื้อจากประสบการณ์นะครับแน่นอนว่าถ้าเทียบกับ price positioning เนี่ยลูกค้าเขาไม่ได้คาดหวังประสบการณ์ที่ดีอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดเป็น premium เป็น quality เนี่ยลูกค้าคาดหวังประสบการณ์แน่นอนนะครับอันที่สี่เนี่ยรูปลักษณ์ของสินค้าจะเป็นตัวบอกคุณค่าด้วย หรือว่าราคาก็เป็นตัวบอกคุณค่านะครับอันที่ห้าเนี่ยคุณภาพของการบริการของพนักงานจะเกี่ยวข้องมากๆเลยเวลาเราทำพวก premium position นะครับ การทำ premium position เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำเนี่ยนะฮะ อันดับแรกเนี่ยต้องสื่อสารเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนสำคัญมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความมันเป็นเรื่องของ trust นะฮะอันที่สองเน้นคุณภาพของการสื่อสารแปลว่า เวลาพูดอะไรอ่ะคือต้องดูก่อนว่ามันเป็นข้อความที่ออกไปแล้วคุณภาพดีหรือเปล่านะครับแล้วก็มีรูปแบบการทำ marketing ที่เหมาะสมนะครับ วางแผนด้านราคานะฮะแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำเรื่องของ brand extension ต่างๆนานานะครับ การสร้างภาพจำการสร้าง premium brand แบบนี้ใช้เวลา นะครับใช้เวลาแล้วก็ จะทำได้ต่อเนื่องก็คือเราต้องยึดมั่นในคุณค่าที่เราที่เรามีนะฮะแล้วก็สม่ำเสมอด้านคุณภาพแล้วก็การสื่อสารด้วยนะครับผมยกตัวอย่างสองแบรนด์แล้วกันนะฮะแบรนด์ที่ผมชอบมากแบรนด์นึงก็คือ Nike เนาะเหตุการณ์ที่ชอบมากก็คือเหตุการณ์ตอนที่เขาสนับสนุนคอลินแคปเปอร์นิกเรื่องที่เป็นคุกเข่านะฮะแล้วก็ตอนที่เขา ไปทำอะไรล่ะเรื่องของ Tiger Woods นะฮะที่ยังสนับสนุน Tiger Woods อยู่นะครับ แม้ว่า Tiger Woods จะตกต่ำมากก็ตาม อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า Nike เองเนี่ยเป็น brand ที่ตอนที่ brand ต่างๆทิ้ง Tiger Woods ตอนที่เขามี crisis เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย Nike ยังอยู่นะฮะก็แล้วก็กลับมาได้ เราจะเห็นตัวอย่างแบบนี้กับกับอย่างแบรนด์อย่าง Dior กับ Johnny Depp อย่างนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็น ลักษณะ คล้ายๆกันนะครับ อืม นะฮะทีนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าการสร้างความเชื่อมั่นแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะช่วยยังไงบ้าง คือการคือการสร้าง trust เนี่ยนะฮะการสร้าง trust เนี่ยมันช่วยทำให้ระยะยาวเนี่ยเราไม่เหนื่อยมาก เพราะว่า มนุษย์เนี่ยไม่รู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่มันดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เขาอยากจะทำธุรกิจหรือว่าเขาอยากจะ เสวนาหรือว่าเขาอยากจะซื้อของกับคนที่โปร่งใสจริงใจ นะครับ trust เนี่ยเป็นของที่มีราคามากคุณจะไม่คุณจะทำธุรกิจกับใครหรือว่าคุณจะทำธุรกรรมอะไรกับใครเนี่ยถ้าคุณไม่มี trust คุณไม่ทำนะฮะเช่นธนาคารอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่รู้สึกว่า ธนาคารนี้สามารถรักษาเงินฉันได้ฉันก็ไม่เอาเงินไปฝากนะครับในโลกของธุรกิจเนี่ยนะครับ trust หรือว่า credit เนี่ยสร้างยากมากๆใช้เวลาเป็นหลายสิบปีแต่พังง่ายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยอีกอันนึงที่ผมอยากจะชวนคุยก็คือว่า brand เนี่ยควรจะเป็น active listener นะครับเพราะ คนน่ะอยากปฏิสัมพันธ์กับ กับกับไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่ฟังเขาว่าคนเราชอบพูดเรื่องตัวเองนะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้รับฟังที่ดี active listener มีอะไรนะฮะตั้งใจฟังนะครับแสดงเห็นว่าเรากำลังฟังอยู่นะ ไม่แทรกไปก่อน แล้วก็ตอบกลับอย่างเหมาะสมนั่นเอง นะครับ อืมพวกนี้เนี่ยจริงๆ ผมอาจจะไปคุยต่อในตอนต่อไปนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการตั้งคำถามเรื่องการฟัง แต่ว่าความโปร่งใสความจริงใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ โอ้เป็นเรื่องที่ มูลค่ามันเยอะมากจริงนะฮะมูลค่ามันเยอะมากจริงนะครับ แล้วก็อยากจะชวนคุยวันนี้ว่าการ build brand ไม่ว่าจะเป็นการทำเอ่อเรื่องของ conversation base ต่างๆ พวกนี้เนี่ยนะฮะหรือการทำอะไรที่มันซับซ้อนไปมากกว่านี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ยังสำคัญอยู่นะ หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ย brand คอนเซปต์เรื่อง brand มันตายไปแล้วหรือเปล่า ผมคิดว่า คอนเซปต์เรื่อง brand เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนจากความหวือหวาในตอนที่เราเคยพูดกันเมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มาเป็นความเชื่อมั่นแล้วก็ความสัมพันธ์ระยะยาวนะฮะผมว่ายังไงอันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนมันคือ trust อะมันคือความเชื่อมั่นอะนะฮะซึ่งผมคิดว่า มีประโยชน์อย่างมากเลยในอนาคตที่จะใครอยากจะพัฒนา brand ต่อไปนะครับ ก็ลองไปดู เรื่องนี้ดูนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.